สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการลุกนั่งยิงหัวในโทรศัพท์นะอ่า ก็ทำง่ายๆนะครับ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ในคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ดูการตั้งค่าก่อน ก็ราบรื่นนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ไม่แรงนะอืม เนี่ยก็ ร้อยหมดทุกอย่างยกเว้น เอ ดับเบิลยู สำหรับการควบคุมก็เนี่ยประมาณนี้ ตั้งค่าก็สำหรับใครที่ถนัดนะเออสามปุ่มเนี่ย ก็จะมีปุ่ม นั่ง ก็สโคป แล้วก็ นั่งอีกทีแล้วก็ยิงนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นั่งสโคป แล้วก็นั่งอีกทีแล้วก็ยิงอืม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งแจ้งเตือนกดติดตามผมเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปหน้า เดี๋ยวเราลองไปฝึกกันเลยนะครับ ววิธีการทำก็ไม่ยากนะครับ เนี่ยเรากดนั่งสโคปลุกยิง นั่งสโคปลุกยิง นั่งสโคปลุกยิง แต่ต้องทำไวๆนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นปะ เนี่ย ถ้าเราทำเป็นมันก็ไม่ยากนะครับ เนี่ยมันก็จะโอกาสติดแบบโคตรเยอะเนี่ยเราให้เป้ามันประมาณเนี่ย ประมาณเลยหัวขึ้นไปนิดนึงนะเออ แต่ถ้าเราเอาเป้าประมาณเนี่ย เนี่ย ถ้าเป้าประมาณติดกับตัวมันมันจะโอกาสติดน้อย แต่ถ้าเนี่ยเราเอาเป้าขึ้นประมาณเนี่ย เฮ้ย เนี่ยเป้าขึ้นประมาณเลยหัวไปนิดนึงนะ มันก็จะมีโอกาสติดแบบติดเยอะเลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เนี่ยแบบเนี้ยให้เราแบบหันหลังใส่เข้านะ นั่งสโคปลุกยิง นั่งสโคปลุกยิง แต่เราต้องทำไวๆหน่อยนะครับเนี่ยให้เป้าประมาณเนี้ย เนี่ย บอกเลยติดทุกตัวครับ